เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united บอลรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการเปิดอัตราต่อรองนะครับทีมเต็งที่จะคว้าตัวมิลอสเคอร์เคซแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีของบอร์นมัธไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่มีหลายทีมนั้นหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายตนคนเก่งคนนี้นะครับไปครอบครองให้ได้นั่นเองนะครับเคอร์เคซเคอร์เคซนะครับกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้กับบอร์นมัธนะครับแล้วก็ถูกลือว่าตกเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่โดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเชื่อว่าอาร์เน่อ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์นั้นสนใจที่จะดึงมาแทนที่ของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ที่ตอนนี้อายุเริ่มจะเยอะแล้วแล้วก็เริ่มที่จะโรยลาแล้วนั่นเองนะครับกระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนเบทแฟร์นะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการกำหนดอัตราต่อรองนะครับของทีมที่มีโอกาสเซ็นมิลอสเคอร์เคสไปโดยที่ยกให้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเป็นเต็งจ๋าตามคาดนะครับโดยเชื่อกันว่านักเตะก็มีใจไปเล่นที่ถิ่นแอนฟิลด์เพราะว่าจะได้เล่นร่วมกับโดมินิกโซโบสไลกองการกองกองกลางทีมชาติฮังการีแล้วก็เป็นรุ่นพี่ทีมชาตินั่นเองนะครับโดยที่โดยที่สื่อสื่อสื่อรายก็มีการรายงานนะครับว่าทางฝั่งของเดอะเชอรี่นะครับหรือว่าบอร์นมัธเนี่ยก็พร้อมที่จะขายเคอร์เคสเช่นกันโดยที่จะแลกเงินนะครับเพื่อที่เข้าสโมสรโดยที่ตั้งค่าตัวไว้ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัตราต่อรองนะครับที่ทางฝั่งของเบทแฟร์นั้นได้มีการออกมานะครับว่าทีมไหนจะสามารถคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสไปนั้นได้มีการอัดเอาออกอัตราไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับซึ่งเต็งหนึ่งก็คงเป็นลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับโดยที่เขามองเขาบอกเปิดอัตราอยู่ที่เอาขนม สิบเอ็ด ชิ้นนะครับไปแลก แปด ชิ้นก็ต้องบอกว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างจะต่ำมากๆนะครับแทงสูงเขาเรียกว่าจ่ายสูงแต่ได้น้อยนะครับผมก็ต้องบอกว่าดูแล้วจะมีโอกาสมากที่สุดนั่นเองนะครับส่วนเต็งสองนะครับเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาขนม หนึ่ง ชิ้นไปแลกขนม สี่ ชิ้นนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอัตราที่ค่อนข้างจะห่างจากอันดับที่สองเต็งสองเนี่ยอยู่มากมายเลยทีเดียวแล้วเขาพร้อมกับมองว่าซิตี้นั้นก็คงที่จะไม่คว้าตัวเคอร์เคสแต่อย่างใดเนื่องจากว่าตัวทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยก็มียอสโก กวาร์ดิโอนอยู่แล้วนั่นเองนะครับเต็งสามเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับเอาขนม สอง ชิ้นไปแลก สิบสาม ชิ้นโอ้โหอัตราต่อรองเนี่ยเขาเรียกว่าไปไกลมากๆเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่งทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ขาดแคลนแบ็กซ้ายเช่นเดียวกันหลังจากที่อัลฟอนโซเดนวิสนะครับผมก็เจ็บ เอ ซี แอล แล้วก็อาจจะย้ายทีมอีกต่างหากนะครับส่วนเต็งสี่เป็นเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับเอาขนม สอง ชิ้นไปแลก สิบห้า ชิ้น ซึ่งเรอัลมาดริดนั้นก็ดูแล้วก็น่าจะไม่จ่ายเงินแต่อย่างใดเพราะว่าตอนนี้นโยบายก็น่าจะไปทางเซ็นฟรีมากกว่านะครับซึ่ง ทางฝั่งของบอร์ดรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษเนี่ยที่ได้มีการอัดออกอัตราต่อรองนะครับว่าทีมไหนจะคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสไปครอบครองในช่วงซัมเมอร์นี้ปรากฏว่าไม่มีชื่อของ manchester united แต่อย่างใดหลังจากที่เคยมีข่าวพัวพันมาอย่างยาวนานแต่ว่า น่าจะจบลงไปที่เรียบร้อยหลังจากที่แมนยูไนเต็ดนั้นไปเซ็นคว้าตัวแพทริกดอกูนะครับแบ็กซ้ายจากเลเช่ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาเลยอาจจะไม่มีข่าวเพิ่มเติมกับมิลอสเคอร์เคซก็เป็นได้ครับดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในช่วงซัมเมอร์นี้มิลอสเคอร์เคซนั้นจะได้ย้ายทีมสมหวังไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็ได้เล่นร่วมกับรุ่นพี่ทีมชาติฮังการีอย่างโดมินิกโซโบสไลหรือไม่ครับและนี่คือทั้งหมดของคอลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ